เกาะกระแสร้อนการเมือง จับตาวาระกฎหมายในสภา สะท้อนมุมมองภาคประชาสังคมถึงฝ่ายนิติบัญญัติ กับรายการสภาปริทัศน์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสภาปริทัศน์ครับ วันนี้อยู่กับผมณัฐพลสงวนทรัพย์ พบกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ในระบบ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ พร้อมกันทั้งหมด สิบสี่ เครือข่ายในระดับภูมิภาคครับ และวันนี้รายการสภาปริทัศน์ครับ ชวนคุณผู้ฟังมาติดตามกันสำหรับการตรวจผักและผลไม้นะครับ ที่มีการนำเข้าที่จังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ตรวจพบว่ามีสารพิษปนเปื้อนด้วย แล้วก็เป็นสารที่ห้ามนำเข้ารวมถึงเป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วย ซึ่งการตรวจครั้งนี้ครับ ก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างคณะอนุกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา รวมกับสภาของผู้บริโภค และก็เครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืช หรือว่าไทยแผนนะครับ รายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้จะมาพูดคุยกับคุณสารี อ๋องสมหวังครับ ในฐานะที่ท่านเป็นกรรมาธิการในคณะอนุกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาด้วย ขณะนี้ท่านสารีอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับ ท่านสารีครับ
สวัสดีค่ะคุณณัฐพลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณสารีครับ ต้องบอกว่าเป็นการสุ่มตรวจผักผลไม้ที่นำเข้าที่ด่านตรวจเชียงของจังหวัดเชียงราย อยากทราบว่าได้ตรวจพบผักและผลไม้ที่ปนเปื้อนสารพิษเป็นอย่างไรบ้างครับ คุณสารีครับ
เอ่อก็ขออนุญาตเรียนว่ากรรมาธิการเนี่ยไปดูงานที่ด่านเชียงของนะฮะแล้วก็ได้แจ้งกับทางด่านที่ เอ่อเชียงของของเชียงรายเนี่ยว่าเราจะมีการเก็บผักผลไม้เนี่ยเอ่อตรวจด้วยซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ได้เก็บสิบตัวอย่าง
ครับ
ก็พบว่าในสิบตัวอย่างเนี่ยพบ เอ่อตกมาตรฐานเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือเรียกว่าในสิบอย่างเนี่ย
โอ้ ครับ
มีสารเคมีเกินมาตรฐานเนี่ยเจ็ดตัวอย่างฮะ
ครับ
ซึ่ง มีอยู่ตัวอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นเรียกว่ากลุ่มผัก ผักกาดนะฮะผักกาดขาว
อืม ครับ
coral leaf เนี่ยซึ่งอันเนี้ยก็ สารพิษชนิดที่เป็นวัตถุอันตรายชนิดที่สี่ซึ่งขณะนี้ห้ามใช้แล้วนะคะแล้วก็เป็นอันตรายกับผู้บริโภคค่ะ
อืม ครับ ครับ ก็คือสารคลอไพริฟอสนะครับ ที่ตกค้างนะครับ แล้วก็พบสารเคมีที่
ค่ะ
ที่เจอจากผักและผลไม้ที่สุ่มตรวจอีกถึง สามสิบเจ็ด ชนิดทีเดียวนะครับ ทีนี้ผักอะไรบ้างครับ นอกจากผักกาดขาวที่ ที่ได้ตรวจพบครับ ท่านสารีครับ
เอ่อผักทั้งหมดเอ่อที่ตรวจเนี่ยเก้ารายการนะฮะซึ่งก็เอ่อเรียนขออนุญาตยกตัวอย่างตัวที่ตกมาตรฐานก่อนแล้วกันนะฮะก็คือเอ่อตัวแรกเนี่ยก็คือผักกาดเอ่อเรียกว่าเป็นผักกาดขาว
ครับ อืม
coral leaf นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเอ่อพบของคอไพริฟอส
ครับ ครับ
แล้วก็พบสารพิษทั้งหมดเนี่ยสิบสองชนิดแล้วก็มีสูงกว่าค่ามาตรฐานที่กำหนดเนี่ยสิบเอ็ดชนิดแล้วก็หนึ่งชนิดก็คือตัวที่ห้ามใช้นะฮะ
โอ้ อืม
คอไพริฟอสอย่างที่เรียน
ครับ
ตัวที่สองเนี่ยก็คือผักกาดหอม
ครับ
นะคะซึ่งอันนี้ก็ เจอเก้าชนิดแต่ว่าเกินมาตรฐานเนี่ยอยู่สี่ชนิด
อืม
ผักกาดขาวค่ะแล้วก็ผักไอ้ผักกาดหอมโทษค่ะ
ครับ ครับ ๆ
ตัวที่สามเนี่ยก็คือผักปวยเล้ง
อืม
ซึ่งผักปวยเล้งเนี่ยเจอสารพิษตกค้างสิบเอ็ดชนิดแต่ว่า มาตรฐานเนี่ยหกชนิด
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวที่สี่เนี่ยก็คือผักกาดฮ่องเต้
อืม
ผักกาดฮ่องเต้เนี่ยก็เจอสาร สารเคมีตกค้างเนี่ยหกชนิดแต่ว่า
ครับ
เกินมาตรฐานเนี่ยสี่ชนิดค่ะ
โอ้โฮ ครับ ๆ
แล้วก็ ตัวที่ห้า แก้วผักกาดแก้วเนี่ยเจอสารพิษ หมายถึงว่าเจอสารเคมีตกค้างสามชนิดแต่ว่าเกิน
อืม
ปริมาณที่สูงกว่ามาตรฐานเนี่ยชนิดหนึ่ง
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ผักกาดหวานผักกาดหวานเนี่ย พบสารพิษหกชนิด
โอ้โฮ ครับ
มีสูงกว่าค่ามาตรฐานเนี่ยสามชนิด
อืม ครับ ครับ ที่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือส้มนะฮะซึ่งนี้เป็นผลไม้ที่เรา
โอ้
เอ่อเรียกว่าตอนนั้นนำเข้า
รับประทานกัน ครับ
เปลือกอ่อนอันนี้พบสารพิษสิบห้าชนิดแต่ว่าที่เกินมาตรฐานเนี่ยห้าชนิดค่ะ
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็มีผักที่ตรวจแล้วเนี่ย เอ่อเจอสารเคมีแต่ไม่เกินมาตรฐานอยู่สาม สามชนิดนะคะซึ่งอันแรกเนี่ยก็เป็นผักกาดขาวทั่วไปเลยผักกาดขาว
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้เรียกว่าเจอสารพิษตกค้างหนึ่งชนิดแต่ว่า
ครับ
มีปริมาณที่ต่ำกว่าค่ามาตรฐานเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอันนี้ผักกาดขาวเนี่ยก็ปลอดภัยอันที่สองเนี่ยก็คือกะหล่ำปลี
อืม ครับ อาครับ
กะหล่ำปลีเนี่ยไม่พบสารพิษตกค้างเลยซึ่ง
ครับ
อันนี้ก็ตรวจเยอะนะฮะสี่
อืม
ทั้งหมดเนี่ยทุกรายการเนี่ยเราตรวจสารเคมีประมาณสี่ร้อยสี่ สี่ร้อยสิบเก้ารายการซึ่ง
โอ้โฮ
ก็ไม่พบสารตกค้างเลยในกะหล่ำปลีนะคะ
ครับ
เอ่อก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
ครับ
เอ่อส่วน ผักตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือหัวไชเท้า
อืม
ซึ่งหัวไชเท้าเนี่ยพบตกค้างหนึ่งชนิด
ครับ
แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเกณฑ์มาตรฐานก็คือไม่เกินค่า เอ็ม อาร์ แอล ที่กำหนดไว้นะฮะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็จะมีผักกาดขาวกะหล่ำปลีและหัวไชเท้าที่ถือว่า มีกะหล่ำปลีที่ไม่เจอเลยแล้วก็ผักกาดขาวกับหัวไชเท้าเจอหนึ่งชนิดแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยค่ะ
ครับ อืม ตรงนี้ผู้ฟังที่ได้ติดตามนะครับ ก็อาจจะมีความกังวลว่าสารพิษที่ตกค้างนะครับ อย่างสารคลอไพริฟอสเนี่ย อ่า ตกค้างเนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่ว่าสารพิษชนิดอื่นๆนะครับ เมื่อตกค้างแล้วแม้ว่าจะไม่เกินค่ามาตรฐานก็ตามนะครับ คุณสารีครับ เวลาที่จะรับประทานเราสามารถล้างทำความสะอาดแล้วสารพิษเหล่านี้จะสามารถจางหายไปได้หรือไม่อย่างไรครับ คุณสารีครับ
คือคือต้องเรียนอย่างนี้นะฮะเวลาพูดว่าสารพิษตกค้างเกินมาตรฐานเนี่ย
ครับ
มันแสดงว่าเป็นอาหารที่ไม่ปลอดภัย
อืม
ถ้าเกินมาตรฐานนะฮะอย่างเช่นสมมุติเรียนยกตัวอย่างนะฮะ
ครับ
ผักกาดหอมคอรัลลีฟเนี่ยที่เราเจอ
ครับ
สิบสองชนิดแต่ว่าสูงกว่าค่ามาตรฐานสิบเอ็ดชนิดเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องถือว่าจริงๆไม่ควรจะบริโภค
ครับ อืม
เพราะว่าถือว่ามีสารเคมีเกินมาตรฐานแล้วก็
ครับ
เวลาเราทานเนี่ยเราไม่ได้ทานตัวเดียวถูกไหมฮะอย่างเช่น
ใช่ครับ
เราทานผักสลัดเนี่ยสองสามชนิดแล้วก็ ผักที่เกินมาตรฐานเนี่ยมันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเราก็จะได้รับ สารเคมีที่เกินมาตรฐานแล้วก็สารเคมีเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็สะสมในร่างกายแต่ว่าถ้าก็
อืม
ผักกาดขาวกะหล่ำปลีซึ่งเจอ
ครับ
แล้วก็ไม่เกินอย่างเงี้ยก็ต้องถือว่าก็ปลอดภัยและยิ่งถ้าเราล้างทำความสะอาดเนี่ย
อืม
มันก็จะยิ่งทำให้เรียกว่าการตกค้างนั้นก็จะลดน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะมันก็มีวิธีการล้างแต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่เกินมาตรฐานเนี่ยดิฉันก็ไม่แนะนำให้ให้ล้างนะฮะเพราะล้างยังไงเนี่ย
ครับ อืม มันก็ไม่หมดนะครับ
มันก็ไม่หมด
ครับ
ใช่ค่ะถูกต้องฮะค่ะ
อ๋อครับ มาถึงจุดนี้หลายคนก็มีข้อสังเกตหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่อยากสอบถามความเห็นของคุณสารีครับว่าที่ผ่านมานั้นสาเหตุที่ทำให้ด่านที่สกัดกั้นผลไม้สารพิษ สารพิษตกค้างที่ ที่ ที่นำเข้านะครับ เหตุใดจึง จึงไม่สามารถตรวจพบได้ครับ แต่ว่าทางคณะกรรมาธิการรวมถึงสภาองค์กรของผู้บริโภคไปติดตามตรวจสอบนะครับ กลับพบนะครับ ตรงนี้เองนะครับ มีข้อจำกัดหรือว่าปัญหาตรงไหนบ้างไหมครับ คุณสารีครับ
ค่ะก็ขออนุญาตเรียนว่าตอนที่ไปดูงานเนี่ยก็เห็นข้อจำกัด ซึ่งเจ้าหน้าที่อย่างเช่นเจ้าหน้าที่ด่านของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็ได้แจ้งเรื่อง ปัญหาที่ด่านนะฮะอย่างเช่นแน่นอนขณะนี้ที่ด่านเนี่ยไม่ได้มีแลบที่พอ
อืม
การตรวจเนี่ยใช้ระบบเรียกว่าชุดทดสอบ เพราะฉะนั้น
ครับ
ชุดทดสอบเนี่ยการตรวจเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะหาที่ยืนยันได้ เมื่อหาที่ยืนยันไม่ได้เนี่ยสมมติว่าเราเจอ
อืม
เอ่อเจอสารเคมีจากชุดทดสอบเนี่ย
ครับ
โดยหลักเนี่ยมันต้องเอ่อเข้าห้องปฏิบัติการเพื่อยืนยันว่าตัวที่พบเนี่ยเกินมาตรฐานหรือไม่เกินมาตรฐานเพื่อตีกลับหรือกักหรือให้คนนำเข้าเนี่ยรับผิดชอบ แต่เมื่อเราไม่สามารถมีห้องปฏิบัติการที่จะตรวจยืนยันได้ภายในระยะเวลาเนี่ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้ผักเหล่านั้นเข้าสู่ประเทศไปที่ตลาดค้าส่งต่างๆเนี่ย
อืม
ก็จะเอ่อเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่า
ครับ
แน่นอนผักเนี่ยมันไม่เหมือนกับทุเรียน
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรา เอ่อนำเข้าเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการเรียกว่ากระจายอาหารโดยเร็วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดที่ด่านเชียงแสนที่เราไปพบก็คือไม่สามารถตรวจยืนยันในห้องปฏิบัติการได้
ครับ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะจริงๆเขาก็มีอุปกรณ์
ครับ
แต่ว่าไม่มีคนทำงานเพราะฉะนั้นมันก็สะท้อนว่าจริงๆระบบการทำให้อาหารปลอดภัยที่ชายแดน
ครับ
หรือที่ด่านก่อนที่จะมาเข้าสู่วงจรอาหารของผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
ยังมีข้อจำกัดอยู่มากเลยทีเดียวนะฮะซึ่งอันนี้ก็สะท้อนถึงความไม่ปลอดภัยของผู้บริโภคในประเทศเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
เราจะทำยังไงที่ทำให้ผู้บริโภคในประเทศเนี่ยได้บริโภคอาหารที่ที่ปลอดภัย
ครับ ครับ
นะคะค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ
เห็นว่าทางด้านของคณะอนุกรรมาธิการรวมถึงสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับ ได้มาแถลงข่าวที่รัฐสภาครับ เห็นว่ามีแนวทางนะครับที่อยากจะเสนอ อย่างน้อยมีอยู่ด้วยกัน หก ประเด็นครับ อยากทราบว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างครับที่จะต้องเร่งดำเนินการเป็นพิเศษในเรื่องนี้ครับ
คือคือต้องเรียนว่าขณะนี้ประเทศเราเนี่ยมีงบประมาณในการดูอาหารส่งออก
ครับ
มากกว่าการดูแลอาหารที่ นำเข้ามาบริโภคในประเทศฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเพิ่มงบประมาณอย่างน้อยเนี่ยยังคิดว่าเราก็ต้องเร่งไม่ใช่เราพูดว่าไม่มีงบประมาณถูกไหมฮะ
นำเข้าครับ อื ม ใช่ครับ
เราเอ่ออย่างเช่นเราก็ใช้งบประมาณอย่างเรียนก็ขอเทียบเคียงกับรัฐสภาก็ได้นะฮะเราเอ่อจะทำที่จอดรถอย่างเงี้ยซึ่งจริงเรียนคิดว่าเรื่องอาหารปลอดภัยเนี่ยน่าจะมีความสำคัญมากกว่าเรื่องที่จอดรถ
ครับ อา อืม ครับ
อ่าเพราะนั้นการเพิ่มงบประมาณให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเพื่อจัดการเรื่องนี้ที่จะลดข้อจำกัดว่าเราไม่มีเงินเราไม่มีคนซึ่งอันนี้จะจัดการอย่างไร
อืม ครับครับ
แล้วก็ขณะนี้สมมุติว่า เอ่อเอาละปีนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่มีเงินเพราะว่าไอ้ไอ้เราได้เงินมาในปีหกแปดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำให้เกิดกระบวนการรับรองอาหารอย่างเช่นบริษัทที่เขานำเข้าอาหารเนี่ยอย่างเช่นผักกาดที่เราพูดกันเนี่ยผักผักสลัดสี่ห้ารายการเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีการรับรองอย่างไรนะฮะรับรองหมายความว่าคือบริษัทที่นำเข้าเนี่ยรับรองว่าอาหารเขาปลอดภัยแล้วบริษัทที่รับรองก็ควรจะเป็นบริษัทที่รับรองที่ได้มาตรฐานไม่ใช่
อา อืม
ใครก็มารับรองได้
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะในหมูในหมาอะไรเงี้ยมันก็มารับรองหมดไม่ได้ก็ต้องเป็นบริษัทที่ได้มาตรฐานและก็เป็นที่เชื่อถือในระหว่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
การรับรองตรงนี้เนี่ยก็ควรจะเป็นสิ่งที่อันนี้ไม่ต้องรอไม่ต้องใช้เงินด้วย
ครับ อา
ดำเนินการได้เลยก็คือเราให้บริษัทที่นำเข้าเนี่ยอย่างน้อยมีเอกสารรับรองจากอาจจะห้องทดลองที่
ครับ อืม
ได้รับความเชื่อถือของระหว่างประเทศนะคะ
ครับ
แล้วก็อันเนี้ยควรจะต้องดำเนินการเลยแล้วก็ควรจะต้องทำ
ครับ
อันที่สองเนี่ยอันที่สามเนี่ยนะฮะก็คือเมื่อเราเจอแบบนี้เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เราควรจะมีระบบในการเก็บออกจากตลาดนะคะแล้วก็แจ้งเตือนภัย
ครับ
เพื่อที่อย่างเช่นเรารู้เลยว่าผักกาดขาวที่นำเข้ามาสองตันเนี่ย
อืม ครับ
ขณะนี้อยู่ที่ตลาดไหนบ้าง
อาครับ
และจะเอาออกจากตลาดอย่างไรซึ่งเรียกว่าเราต้องทำให้เกิดระบบการรู้แหล่งที่มาของอาหารและระบบการรายงานจากคนที่นำเข้าเมื่อนำเข้าแล้วเนี่ยคุณส่งไปที่ตลาดไหนบ้างซึ่งเรียนคิดว่าขณะนี้การทำฐานข้อมูลแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่
ครับ อืม ไม่ใช่ยากครับ
ยากมันสามารถที่จะดำเนินการได้นะคะแล้วก็
ครับ
การ ที่เราจะไปตรวจสอบที่ต้นทาง ตรวจสอบฟาร์มที่ผลิตต่างๆเพื่อความปลอดภัยเนี่ยนะอย่างเช่นเราก็เห็นนะฮะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยสั่งซื้อกล้วยหอมทองบ้านเรา
ครับ ใช่ครับ
เขาก็ไปดูที่แหล่งผลิตกล้วยหอมทองเลยว่า
ใช่ครับ
มีกระบวนการผลิตอย่างไรซึ่งอันนี้เรียนก็คิดว่าจริงๆบริษัทที่จะนำเข้าก็ควรสมมติเราเจอโจทย์เรื่องไม่มีเงินเขาก็ควรที่จะอย่างน้อยก็เป็นเงื่อนไขในการนำเข้าว่าเราต้องคุณต้องให้ความร่วมมือเราในการไป
ครับ แจ้งที่มาที่ไปอะนะครับ คุณสารีครับ
ไปตรวจฟาร์มอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งจะทำให้เรามีอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็
ครับ
ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เรียนคิดว่าสำคัญเนี่ยแต่ว่าอันนี้จริงๆทางด่านเขาก็พยายามทำอยู่นะฮะก็คือ
ครับ
blacklist ก็คือว่าอย่างเช่นเราก็หวังว่าเจ็ดรายการที่ทางสภาองค์กรของผู้บริโภคกรรมาธิการ
อืม
คุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภาเนี่ยแล้วก็ไทยแผนที่เราร่วมมือกันสามองค์กรเนี่ยนะในการตรวจเนี่ย
ครับ
เจ็ดรายการนี้จะถูก blacklist บริษัททั้งเจ็ดเนี่ย
อืม
อย่างน้อยก็ต้องถูกตรวจเป็นพิเศษในการนำเข้าในคราวต่อไปนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ย
อา
ใครนำเข้าอาหารปลอดภัยไม่ปลอดภัยมันไม่มีมาตรการอะไรเลยเดี๋ยวคิดว่าก็คงจะไม่ถูกต้องแล้วก็แน่นอนจริงๆเรื่องการนำเข้าเนี่ย
ครับ อืม
มาตรการที่เข้มงวดขึ้นเนี่ยมันมันควรจะ
ครับ
ดำเนินการได้คือขณะนี้เราเห็นว่าถ้าประเทศไทยไม่ให้ความสำคัญเรื่องอาหารปลอดภัยเนี่ย
อืม ครับ
มันก็กระทบกับอาหารที่ส่งออกด้วยเพราะว่าเวลาเราส่งออกไปเนี่ยคนก็ไม่เชื่อถือเพราะไม่คิดว่าเราจะให้ความสำคัญกับอาหารที่ปลอดภัยเพราะนั้น
อืม ครับ
มันแต่ขณะที่เราส่งออกไปเนี่ยเราถูกตรวจอย่างเข้มข้นเราถูกตรวจอย่าง
ใช่ครับ อย่างทุเรียนที่ส่งออกไป
เข้มงวด
เราก็เจอ เจอตรวจต้องผ่านแล็บของเขาเหมือนกันนะครับ ก็เลยมีปัญหาเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะใช่เพราะนั้นเขาก็ควรจะถูกเราตรวจในห้องแลบเหมือนกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาก็ตีกลับเขาก็ส่งกลับซึ่งอันนี้มันก็เป็นมาตรการคุ้มครองผู้บริโภคของทั่วโลกขององค์กร
อืม ครับ อืม
ทุกองค์กรที่ส่งออกอาหาร
ครับ
นำเข้าอาหารซึ่งเป็นเรื่องที่ปฏิบัติกันโดยปกติเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าก็เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากแล้วก็
ครับ
ต้องบอกว่าขณะนี้จริงๆพรบอาหารที่เรามีข้อเสนอว่าควรจะแก้ไขเนี่ย
อา ครับ
ก็ควรที่จะต้องปรับปรุงเพราะว่าพรบอาหารก็ใช้มานานแน่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อเราเจออาหารปลอดภัยขณะนี้เนี่ย
อืม
ยังไม่ทราบเลยว่าเป็นหน้าที่ใคร
อืม
ที่จะเอาอาหารอย่างเช่นที่เรียนยกตัวอย่างว่าเจอผักที่มีคลอไพริฟอสเนี่ย
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็อาจจะได้ทำในลักษณะที่ขอความช่วยเหลือขอความอนุเคราะห์ให้เอาออกจาก
ครับ
ตลาดแต่ขณะจริงๆแล้วถ้า
จาก Shelf ครับ
ไม่สามารถที่จะสั่งการหรือทำให้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของ ผู้ประกอบธุรกิจได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของพระราชบัญญัติอาหารที่ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ
อืม ครับ มาถึงตรงนี้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้น แบล็กลิสต์ นะครับ รวมถึงการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอาหารนะครับ ตรงนี้เองนะครับ ควรที่จะมีการกำหนดบทลงโทษไหมครับ สำหรับบริษัทที่มีการฝ่าฝืนนำเอาอาหารที่มีการปนเปื้อนสารเคมีเข้ามานะครับ ตรงนี้บทลงโทษรุนแรงมากน้อยแค่ไหนบ้างไหมครับ คุณสารีครับ
จริงๆก็ต้องเรียนว่ามันก็ไม่ได้รุนแรงมากนะฮะตามพรบอาหารแต่ว่า
ครับ
มันก็มีกฎหมายหลายฉบับที่เราสามารถที่จะใช้งานได้แต่ว่าแน่นอนเมื่อมีอาหารนำเข้า เรียนคิดว่าพอเราตรวจว่า โดยใช้ชุดทดสอบแล้วพบว่าไม่ปลอดภัยเนี่ย
ครับ
ขั้นตอนหลังจากนั้นเนี่ยก็ควรจะเร่งดำเนินการส่งตรวจห้องปฏิบัติการภายในยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมงซึ่ง
ครับ
ขณะนี้เราอยู่ที่เชียงรายถูกไหมฮะเชียงของเชียงรายซึ่ง
ครับ
ถ้าเชียงรายไม่มีแน่นอนก็ต้องเร่งมือที่จะทำให้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นการส่งต่อที่เชียงใหม่ ทำอย่างไรที่จะส่งผลกันทางระบบออนไลน์ต่างๆเพื่อที่จะทำให้การอายัดผักหรือการเดินหน้าผักที่จะออกสู่ตลาดอะไรเงี้ยฮะซึ่งกระบวนควรจะต้องเร่งมือและแน่นอนฉันคิดว่าขณะนี้ถ้าเจอว่า
ครับ อืม
ตกมาตรฐานเนี่ยความรับผิดชอบควรจะเป็นความรับผิดชอบจ่ายค่า ทดสอบจ่ายค่าปฏิบัติการต่างๆนะฮะเพราะว่า
ครับ อืม
ก็ต้องถือว่าคุณสร้างภาระ
ครับ
ให้กับหน่วยงานของรัฐในแง่ของการนำเข้าแต่เรียนเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ ห้องปฏิบัติการที่ได้รับการยืนยันเนี่ย
ครับ
การกักอาหารการกักผักการกัก ผลไม้ที่นำเข้าทั้งหลายเนี่ย ดำเนินการได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีพรบอาหารแต่เรามี
ครับ
ของกองด่านซึ่งอยู่ภายใต้
อืม
ของการนำเข้าของ อีกกระทรวงหนึ่งเนี่ยได้ซึ่งอันนี้ก็คือสามารถที่จะตีกลับหรือสามารถที่จะให้เขา ทำลายอะไรต่างๆได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้พรบอาหารแต่ก็ใช้อำนาจของด่านศุลกากรที่จะต้องทำให้อาหารที่นำเข้ามาเนี่ยปลอดภัยได้อยู่ค่ะเพราะฉะนั้นนี้เนี่ยก็ควรที่จะเร่งดำเนินการแต่ขณะนี้มันเหมือนกับว่าพอเราเจอแล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เราไม่ได้อาจจะมีข้อจำกัดที่จะส่งห้องปฏิบัติการเพื่อยืนยันเพราะนั้นมันก็ทำให้
ครับ
ผักเหล่านั้นเนี่ยปล่อยมาสู่ท้องตลาดได้ค่ะ
อืม ครับ ก็ต้องใช้ความร่วมไม้ร่วมมือหลากหลายหน่วยงานนะครับ ที่จะนำเอาอาหารที่ไม่ปลอดภัยนั้นออกจากตลาดรวมถึงมีระบบนะครับในการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ประกอบการที่อาจจะไม่ได้ตรวจสอบอาหารหรือว่าผักผลไม้นะครับ ที่จะนำเข้านะครับประเทศไทยให้ดีนะครับ ทำให้เกิดความ เสียหายต่อผู้บริโภคด้วย สุดท้ายอยากให้คุณสารี อ๋องสมหวังนะครับ ฝากถึงประชาชนรวมถึงผู้บริโภคครับ กับการคัดเลือกผักผักและผลไม้นะครับ ให้ปลอดภัยครับ คุณสารีครับ
คือคือเรียนคิดว่าเอ่อเราก็ต้องกลับมาสู่ชีวิตแบบอาจจะไม่ได้บอกว่าดั้งเดิมนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าผักที่เราทานเนี่ยมันเป็นผักที่มาจากไหนอย่างไร
ครับ อืม ครับ
นะคะก็อย่างเช่นเออเป็นผักที่มาจากตลาดใกล้บ้านเราแล้วก็ผู้บริโภคเองก็ควรจะมีโอกาสคนเล็กคนน้อยที่ปลูกผักอินทรีย์ปลูกผักที่ดีให้กับผู้บริโภคนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะสร้างเครือข่ายเหล่านี้มากขึ้นยังไงเรียนคิดว่าเราก็มีพื้นที่เพาะปลูกไม่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราทานอาหารที่ใกล้บ้านรู้แหล่งที่มาของอาหารเนี่ยจะนำมาซึ่งความปลอดภัยของผู้บริโภคเพราะฉะนั้นผู้บริโภคเองก็ต้องลงมือปฏิบัติการด้วยในการที่จะสนับสนุนให้เกิดระบบการผลิตอาหารที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองให้มีอาหารที่ปลอดภัยภายใต้การนำเข้าก็คงจะไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรที่รู้ว่าอย่างเช่นเราทานมะละกอ
อืม ครับ ครับ อืม
ทานส้มตำเนี่ยมะละกอมาจากไหนไม่ใช่ขนาดนี้มะละกอมาจากไหนเราไม่ทราบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะทำให้เกิด
ครับ อืม ครับ
ความตื่นตัวความเข้าใจในส่วนของผู้บริโภคที่จะสนับสนุนให้เกิดอาหารปลอดภัยอาหารที่ดีมากขึ้น
อืม ครับ
ความร่วมมือของผู้บริโภคเกษตรกรปลูกหรือผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้กับตัวเองค่ะและรัฐบาลก็ต้องทำให้การสนับสนุนเหล่านี้กว้างขวางขึ้นชัดเจนอย่างเช่น
ครับ
เราจะมีไก่ไข่อาหารที่ ไม่ใช้สารเคมีมากขึ้นอย่างไรมีการตั้งเป้าหมายที่ เพิ่มขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมและมีการสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรมจากทั้ง
ครับ อืม
รัฐบาลกลางและก็
ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะซึ่งก็จะทำให้มีความเป็นไปได้ในเชิงของการที่เราจะมีและก็ปลอดภัยทานค่ะ
โอ้ ครับ โอ้โฮ ครับ วันนี้ก็ได้พูดคุยนะครับ ครบถ้วนทุกประเด็นนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับกับการตรวจพบสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับ ที่พบในผักและผลไม้ที่ปนเปื้อนนะครับ จากการสุ่มตรวจที่ด่านตรวจเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ และวันนี้นะครับ รายการสภาปริทัศน์ก็หมดเวลาลงแล้วครับ วันนี้ผมณัฐพลสงวนทรัพย์ แล้วก็คุณสารีอ๋องสมหวังครับ ในฐานะที่ท่านเป็นกรรมาธิการในคณะอนุกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ